สวัสดีครับ สวัสดีครับนะสวัสดียากวันวันนี้พี่ชายนะครับ วันนี้มีเหรียญยืนนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ ของหลวงปู่บุญมาครับ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ บอกเลยว่านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ตอนนี้นะครับเพิ่งพุทธาภิเษกเมื่อนะ2-3 วันที่แล้วเองนะครับ บอกเลยครับนะว่ารุ่นนี้สวยคมเหมือนเดิมครับนะไร้ที่ตินะฮะส่วนพี่ท่านใดนะครับนะชีวิตนะล้มลุกคลุกคลานนะครับ ให้บูชาเหรียญยืนเนอะนะครับนะเหรียญยืนพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับนะฮะยันด้านหลังคือตามต้นตำรับตามตำราเลยนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูยันนะพี่นะ นี่ฮะยันตามต้นตำรับตามตำรานะครับ ถูกต้องเป๊ะแน่นอนนะครับนี่ฮะ ยันด้านหลังเหรียญพี่นะ นี่ฮะยันพระพุทธเจ้าสิบชาตินะฮะมีไว้สักการะนะฮะสักการะบูชานะฮะป้องกันสัพภัยนะฮะภัยพิบัตินะอุปนันตรายนะฮะลาภยศเจริญแก่ผู้บูชาประเสริฐยิ่งแหล่นักนะเนี่ยฮะด้านหลังเหรียญประมาณนี้พี่นะครับ ด้านหลังเหรียญนี่ฮะ นี่ฮะตามตำรับตำราเลยพี่ด้านหลังนะครับนะบูชาได้นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นละ300 บาทเท่านั้นพี่นะฮะ4รุ่น 1,000 บาทนะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาแกะรายการที่หนึ่งครับเราเหมือนเดิมพี่นะฮะแกะ20 องค์ 20 รายการเหมือนเดิมพี่นะราคาขึ้นอยู่กับเนื้อนะครับส่วนพี่ท่านใดนะฮะไปลุ้นนะครับไปลุ้นได้เลยนะครับ มา ตอนที่2ครับนะกลางวันนี้นะครับมาชมพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ รายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อนวะนะพี่นะลงยาพื้นเขียวนะฮะโอ้โหนวะพื้นเขียวเหนียวซับนะฮะรายการนี้พี่เลขค้นเบอร์หมายเลข3ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข3พี่นะรายการนี้ขอที่350 บาทนะครับ350 บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ฮะ รายการที่2เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ นะลงยาจีวรต่อโคสาราจะสร้าง58เหรียญนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข23ฮะนี่ฮะขอที่300 บาทนะพี่ชายนะฮะรายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้นะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาครับรายการที่3ครับพี่นะครับ รายการที่3ครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่3นะครับขออนุญาตเปิดมารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูพื้นแดงครับ นี่ฮะหน้ากากเงินแท้พี่นะครับลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หมายเลข22ฮะ รายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับนะหน้ากากเงินแท้นะขอที่300 บาทเหมือนเดิมพี่ชาย300 บาทเหมือนเดิมครับนะรายการที่3นะครับ ต่อมาฮะรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดมารายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับพี่รายการนี้เนาะขอเบาๆพี่นะครับขอที่250 บาทพอพี่นะครับเนื้ออัลปาก้านะพี่นะขอ250 บาทพอพี่นะรายการที่4ฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับพี่ชาย รายการที่5นะครับเปิดออกมาพี่อาปาก้าลงยาม่วงครับ อาปาก้าลงยาม่วงพี่ลงยานะฮะจีวรนะครับเลข code number อยู่ด้านบนนี้พี่นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเขย่าแป๊บนะครับ ไม่อยากแกะนะพี่นะอยากให้พี่ได้รับซีลเดิมๆไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะผมเขย่าแป๊บ หรือต้องตัดแล้วพี่นะต้องตัดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวซีลให้ใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวแนบใบรายการไว้ด้วยพี่นะครับใบรายการเขียนมาแล้ว นะฮะได้ชมถ้าแกะออกมาก็ได้ชมแบบชัดๆอย่างนี้พี่นะครับสวยนะนี่ฮะลงยาม่วนมหาอำนาจพี่เลข code number หมายเลข18ลงมาที่9พี่นะครับสวยงามพี่300 บาทพี่เนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมาพี่เนื้อนวะลงยาฟ้า เนี่ยเนื้อนวะลงยาฟ้า เลข code number หมายเลข18ครับนะฮะ350 บาทพอพี่350 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับ รายการนี้เนื้อนวะลงยาส้มหน้ากากสามกษัตริย์พี่โอ้โห รายการนี้ยังงาม รายการนี้ยังงามพี่ เลข code number หน่อยพี่นะขอดูเลข code number หน่อยครับ เลข code number หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวฮะโอ้โหรายการนี้ขอที่400นะพี่นะรายการนี้ขอที่450 บาทนะครับ จัดสร้าง9เหรียญในโลกนะพี่รายการนี้รายการพิเศษจัดสร้าง9เหรียญในโลกนะรายการนี้ขอ450 บาทนะครับรายการนี้ขอ350เนี่ยขอ450พี่โอ้โหสวยๆเลยนะรายการที่7นะครับ รายการที่8นะครับมาลุยกันต่อครับพี่ รายการที่8นะฮะ รายการที่8เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากสองกษัตริย์พี่โอ้โห สวยมากนะรายการนี้สวยมากพี่เลขโค้ดแม่ทัพนะฮะเลข code number หมายเลข1พี่โค้ดแม่ทัพนะรายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่รายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่นะฮะโอ้โหโค้ดแม่ทัพมาแล้วพี่นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ นะฮะรุ่นแรกครับนะเล่นได้พี่นะครับรุ่นแรกยังไงก็เล่นได้ครับ นะฮะ รายการที่4ครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อมหาชนวนลงยาจีวรครับ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนลงยาจีวรพี่นะฮะ รายการนี้เดี๋ยวขอตัดดูเลข code number นิดนึงพี่นะครับรายการนี้เปิดออกมาครับรายการที่9เนื้อมหาชนวนนะครับ น้ำทองน่าจะเต็มมากพี่องค์นี้นะเลข code number หมายเลข52นะฮะรายการนี้ขอที่200นะ20 บาทพอพี่นะครับรายการที่9นะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่259นะครับ เนี่ย รุ่นละ300 บาทนะจะส่งให้ฟรีพี่นะครับ4รุ่น 1,000 บาทนะครับ รายการนี้เนื้อชุบทองครับนะหรือเรียกว่ากระไหลทองนะครับลงยาน้ำเงินพี่ เลข code number หมายเลข19ฮะรายการนี้เลข code number หมายเลข19กระไหลทองขอที่300 บาทพอพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่11นะฮะ โอ้โหรายการที่11รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินครับแต่มองแกะให้ดูครับพี่ รายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อเงินครับ โอ้โห รายการนี้เนื้อเงินครับนะลงยาไล่สีนะครับเหมือนกาแล็กซี่เลยพี่ นะครับรายการนี้งามๆครับเลข code number แม่ทัพครับ นะเลข code number แม่ทัพเลยพี่นะรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่9องค์ในโลกพี่รายการพิเศษอย่างนี้พี่นะครับรายการนี้ขอที่ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทผมจัดให้พี่รายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12นะครับนะเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งลงยาขาวนะชนวนผิวลุ้งลงยาขาวนะรายการนี้นะครับขอดูเลข code number นิดหนึ่งพี่รายการนี้ขอดูเลข code number นิดหนึ่งพี่นะครับ ไม่เห็นก็ต้องตัดนะฮะ เลข code number องค์นี้ครับมาองค์ที่12เลข code number หมายเลข13ฮะรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่รายการที่12นะครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่13นะฮะ นี่ครับรายการที่13นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับ รายการนี้เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินนะฮะ รายการนี้ขอที่300 บาทนะครับ นี่ฮะขอที่300 บาทพี่ชายเลข code number หมายเลข4นะครับหน้ากากเงินนะครับ จัดให้ครับหน้ากากเงินเอาไปคู่เลยนะพี่นะเนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินออกมา2รายการอย่างนี้ถ้าใครยกคู่เอาไปพี่500หน้ากากเงินเหมือนกันด้วยพี่นะครับบอกเลยว่าเด็ดกันเลยนะครับต่อมาครับเลขโค้ด อันดับที่14นะครับนะอันต่อไปการที่14เนื้อมหาชนวนหน้ากากเพชรนะครับโอ้โห นะครับทำไมผมชอบเนื้อมหาชนวนรุ่นนี้จังเลยพี่นะครับ นี่ฮะมหาชนวนแต่รุ่นนี้นะแต่ละผิวแต่ละวาระเนี่ยครับ เนี่ย องค์นี้เลข code number หมายเลข4พี่นะ ดูมวลสารผมว่ารุ่นนี้แม่งน่าสุดจัดเลยพี่นะดูฮะ โอ้โหรายการนี้ขอ350 บาทพอพี่นะครับผมชอบผิวรุ่นนี้มากนะครับ350 บาทพอพี่นะครับองค์เพชรนะเพชรเนียนมากรุ่นนี้ผมบอกเลยเพชรเนียนมากนะครับสวยเพชรสวยดูธรรมชาติพี่ดูไม่ฉูดฉาดนะรายการนี้เปิดออกมาพี่รายการที่15โอ้โห รายการที่เปิดมาเป็นหน้ากากเงินแท้ไงพี่ลงยาส้มฮะ รายการนี้หน้ากากเงินแท้ลงยาส้มไงพี่นะฮะ เลข code number หมายเลข9พี่โอ้โห เลข code number หมายเลข9นะพี่รายการนี้ขอ350พี่ นะรายการนี้น้องขอ350บาทพี่โอ้โหสวยจริงรุ่นนี้ยอมใจจริงๆครับนะบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังจริงๆฮะรุ่นนี้นะ ต่อมาพี่รายการที่16ครับรายการที่16เปิดออกมาเป็นเนื้อนวะลงยาแดงจัดสร้างเพียงแค่20องค์ในโลกนะลงนี้จัดสร้างเพียง20องค์ในโลกนะครับสวยงามนะสวยงามตามท้องเรื่อง นะต่อมาพี่ชายอะไรเนี้ยเนี่ย นวะโอ้โหเลข code number หมายเลข5นะฮะรายการนี้350บาทพอพี่นะครับผิวสวยๆนะรุ่นนี้ผิวสวยมากพี่นวะนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับรายการที่17ครับรายการที่17เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลข13หน้ากากเงินแท้พี่ลงยาแดงครับโอ้โห สุดจัดครับ รายการนี้นะครับนะขอที่300บาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะครับ รุ่นนี้นะหน้ากากเงินสุดจัดครับ นะแล้วก็สอดไส้เงินด้วยผมที่สุดเลยพี่นะครับสอดไส้เงินนะครับรุ่นนี้ถือว่า สวยเลยนะครับสวยเลยผมชอบเลยนะครับนะพิมพ์เดียวพระพุทธเจ้าสิบชาติหลวงปู่มหาศิลารายการนี้อีกหนึ่งรายการพี่เนื้อเงินเนื้อนวะออกมาพี่นะลงยาแดงเช่นเดียวกันครับพี่เลข code number หมายเลข6กระดกซับพี่รายการนี้จัดสร้างเพียง9องค์ในโลกนะรายการนี้เลข code number หมายเลข6พี่นะจัดไปพี่องค์นี้350บาทนะฮะจังหวะนะพี่นะนวะนะจ๊ะต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่19เปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาไล่สีฮะ นี่ฮะเนื้ออัลปาก้าลงยาไล่สีม่วงฟ้าครับ เลข code number หมายเลข28ครับรายการนี้ขอ300บาทพอพี่นะครับ300บาทพอพี่ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับพี่นะรายการที่20ครับรายการ20รายการสุดท้ายนี่ครับ เปิดออกมา ตะกั่วหน้ากากเงินพี่โอ้โห ต่อโค้ด9รอบนะพี่นะให้8รอบพี่เลข code number หมายเลข24ฮะ รายการนี้เอาไปพี่300บาทนะครับ300บาทพอพี่ตะกั่วหน้ากากเงินแท้นะฮะวันนี้ก็มีทั้งหมด20รายการนะพี่นะหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบคุณมากๆครับ